ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์มือกลองครับผม
สวัสดีครับผมโดม กีตาร์ครับผม
สวัสดีครับผมหนุ่มกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับผมกฤติมือร้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ไม่ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำแหน่งอะไรเล่นเลยเหรอแบงค์
คือ
จริงๆแบงค์ต้องเป็นเบสแล้วนะ
คือตอนแรกผมถามเขาว่าไอ้พี่เอ่อ จะเล่นปีนี้หรือปีหน้า ถ้าให้ผมเล่นเบสต้องเล่นปีหน้า
อ๋อต้องรอปีหน้า
อ๋อก็ก็ประมาณสองสามเดือน
ไม่ทันครับ
อ่าอีกสองสองเดือนก็ปีหน้าแล้ว
ก็คือรอปีหน้า เดี๋ยวเราเราเราแกะเพลงพี่โต๊ะพี่ป้อมรอไว้เลยดีกว่าแล้วกัน
ครับ
โอเค วันนี้ดีใจมากเลยนะ
ดีใจมากครับวันนี้
แล้วเป็นครั้งแรกว่าที่พวกเราได้มาอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่
ครั้งแรกครับ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆ
ที่ครบๆแบบนี้เนาะ
อยากจะบอกความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรา Mission โฟร์
ครับ
ใช่ไหมครับ เจอกับ Pack โฟร์
ใช่
จริงๆ น้องๆ หลังไมค์น้องบอกว่าน้องดีใจมากที่มาร้องเพลงกับพวกเราแต่จริงๆ
ใช่
เราก็ดีใจมากนะครับ ที่ได้ร้องเพลงกับน้องสองคนนะครับ
จริงๆเป็นเกียรติเหมือนกันครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สารภาพบาปกันตรงนี้เลยแล้วกัน
ขอกอดพี่เจมส์ทีครับ
อัลบั้มเราอยู่ออกมาใกล้ๆกันนะ ใช่ไหมช่วงนั้น Mission โฟร์ Pack โฟร์
ใช่ครับใช่ใช่
ใกล้ๆกัน
ใกล้เหรอพี่
ก็ใกล้ๆกัน
ใกล้เนาะ
ใกล้ไงนะ
ใกล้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 
เปิดมาเยอะ
โอเคโอเคใกล้ใกล้ใกล้
วันนี้คนดูจะอยู่กับพวกเราไปจนจบเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเมื่อกี้เรียกได้ว่า โหจะเต็มอิ่มเต็มอารมณ์แล้ว แต่ขอบอกว่ายังมีอีกเยอะ
ยัง มีเยอะ
ยังมีเยอะครับ
นะครับ โดยเฉพาะในช่วงของเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ Mission Pack โฟร์ เนี่ย
Mission
ใช่
นะครับ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราส่งต่อเวที
ในฐาในฐานะนักร้องนำผมผมขอเล่าให้ฟังเพลงนี้นิดเดียวเพราะว่า
ครับเชิญครับ
ตอนที่ผมเอ่อเข้า แกรมมี่ใหม่ๆอะครับผมใช้เพลงนี้เป็นการฝึกร้องตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ ในฐานะนักร้องขอร้องก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ